สวัสดีครับนอนๆนี่เช้าวันที่19ระดับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนู้นนู่นเอวเลย น้ำท่วมก็ไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานของพี่ปุ๊นะครับนี่ ลุยน้ำเดี๋ยวจะมาพ่นเคลือบหนังสติ๊กกันนะครับ ในบ้านโอเคดูบรรยากาศในบ้านก่อนนะครับ หนุนหนีน้ำไปแล้วระดับน้ำจะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็บางส่วนขึ้นบ้านบ้าง ของใช้จำเป็นก็หนุนไว้ โอเคเดี๋ยวจะมาพ่นเคลือบ หนังสติ๊กกันนะครับอ้าวนี่ ด้านนอกลมแรงนะครับก็เป็นห้องทำสีไปใต้ถุนเรา นะครับ อยู่ข้างนอกลมมันแรง พี่ปูมาพ่นใต้ถุนอันละกันลุยน้ำนะครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นปลิงไม่ได้เห็นตัวปลา เดี๋ยว เคลือบไปแล้วหนึ่งชั้นนะครับเดี๋ยวเคลือบอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็น Sniper V2 นะครับตัวนี้ ข้อดีของน้ำท่วมก็ ไม่ร้อนนี้นะครับ บ้านเย็น ข้อเสีย อยู่ลำบากนิดนึง นี่โฟมครับอย่าลอยไปไหนนะ โอ้หลุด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  อย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดใจเย็น ตกน้ำแล้วจบเลย ต้องระวังให้มากๆนะครับทำงาน ไอ้ที่พ่นมานี่จบข่าว เพื่อความสวยงาม มันวาว เงาตาแตกนะครับ ลมยังเข้าได้สักครู่สักครู่ ปิดประตูไม่ได้นะครับบานประตูพี่ปุ๊ เก็บขึ้นบ้านหมดแล้ว ไม่ต้องกลัวอดตายนะครับพอหาปลา กินปลาทุกวันฉลาดแน่นอน โอเคครับ เสร็จแล้ว2ตัว ปล่อยให้ลอยไปก่อนให้ลอยแห้งนะครับเดี๋ยวทยอยทำเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรือยอชต์พี่ปุ๊กลับกล้องแป๊บ นี่ครับ เรือยอชต์ เมื่อวานที่เดินลุยน้ำเพราะว่าเรือยอชต์พี่ปุ๊ยังไม่ได้ยาชันนะครับเพิ่งยา น้ำมันจะเข้าตรงกาบ นี่พ่อขอยาให้แล้ว เดี๋ยววันนี้ลองอุ่นเครื่องโดยการพายเรือเล่นก่อนนะครับ ด้านนู้นลึกนะครับ ลึก โอเค เดี๋ยวอัปเดตระดับน้ำให้เรื่อยๆนะครับ ก็สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องย้ายอีกไหมนะครับ ห้องทำงาน หนุนไว้ขึ้นมาประมาณหน้าแข้งแล้ว เพราะด้านในมันเป็นพื้นแล้วก็ slope ลงไปนะครับ จะลึกหน่อย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวอัปเดตระดับน้ำให้ดูกันเรื่อยๆครับ สนุกสนานกันไป ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ